ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที โฟร์ Wheel Drive คันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นดีเซลครับ เกียร์อัตโนมัติ เลขไมล์ สองแสนสองหมื่นแปดพัน กิโลครับ มีไฟแนนซ์จัดได้ทุกธนาคารครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ ออกรถได้ทุกอาชีพ พนักงานประจำรายได้ขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน มีดอกเบี้ยพิเศษ แบ็คลิสต์ก็ออกได้ครับ รถผ่านการตรวจสอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จุดที่เข้มงวด และการปรับสภาพให้ได้มาตรฐานสูงสุด รถรับประกัน สอง ปีเต็มครับ การันตีคืนเงินภายใน สามสิบ วัน เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับ มีบริการส่งรถให้ทดลองขับฟรีนะครับ กรุงเทพปริมณฑลไม่มีค่าใช้จ่ายครับ รถอยู่สาขาถนนศรีนครินทร์ สนใจก็ติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจาก ไอ ดี ไลน์ ที่ให้ไว้ท้ายคลิปเลยครับ